โชว์
เป็นประสบการณ์
โอ้ก็ก็สำหรับเราเราก็ภูมิใจครับที่ได้เป็นตัวแทนประเทศแล้วก็ที่ได้ร้องกับทั้งเจ็ดคนทั้งเจ็ดคนก็ทุกคนก็เต็มที่มากแล้วก็เอ่อแบมแบมด้วยก็ดีใจที่แบบมีโอกาสได้ร่วมงานกับแบมแบมก็ถือว่าเป็น เป็นเอ่อ เกียรติประวัติ
เออ
ครอบครัวว่าครั้งหนึ่งเราได้เป็นตัวแทนของประเทศในการแบบโชว์ให้คนในอาเซียนเห็นว่าแบบประเทศเรามีอะไรอะไรเงี้ย
ครั้งแรกไหมที่ราชมังพี่เจ
ใช่ครับไม่เคยลงไปเหยียบราชมังเลยก็แต่เชียร์บอลอยู่ข้างบน
เออ เออเออเออ ภาพที่เราเห็นเป็นยังไงบ้างแบบคนดูเยอะมากแน่นที่นั่น
คือเราเข้าใจความรู้สึกนักกีฬาประมาณหนึ่งเลยครับ เพราะว่าเมื่อก่อนผมดูบอลจากข้างบนลงมาอย่างเงี้ยหรือว่าเราดูคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยคือเราก็จะเห็นนักบอลอยู่ข้างล่างเราก็จะไม่รู้สึกว่าไม่รู้ว่าความรู้สึกเขาจะเป็นยังไงแต่ว่า
อ่า
พอเราไปอยู่ข้างล่างแล้วมองขึ้นมามันเป็นอีก feel หนึ่งเลยเรารู้สึกแบบคือผมมันเป็นคนไม่ค่อยตื่นเต้นกับอะไรแต่วันนั้นอะก่อนที่จะโชว์อะ ตอนจะเดินออกไปอะตื่นเต้นมากแบบใจเต้นแบบรู้เลย
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าเออนักบอลที่เขาแบบ เตะบอลที่เราดูกันที่เราไปนั่งเชียร์เขากันอ่ะเขาเขาน่าจะตื่นเต้นมากกับการแบบแข่งให้คนไทยดูเลย
เหมือนเราทำเพื่อชาติใช่ไหมที่แบบว่า
ใช่ครับทำเพื่อชาติครับ
ถึง ได้มีไหว้ขอก่อนลงสนามไหมพี่เจ
ไม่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 ได้ว่า
ไม่ถึงขนาดนั้นเนาะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
เออ
ครับ
อืม
พอตอนได้ยินเสียงกรี๊ดจากแฟนคลับเงี้ยรู้สึกไงบ้างวินาทีนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆตอนแรกเดินกลับมาพร้อมเอียร์สองข้างมันจะไม่ได้ยินอะไรแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากได้รับความรู้สึกนี้เราถอดออกข้างหนึ่ง
อืม
พอถอดข้างหนึ่งก็แบบโหเออเราก็ชื่นใจที่แบบแฟนๆเขามาดูกันเยอะขนาดนี้อะไรเงี้ย
บรรยากาศวันนั้นที่ที่พี่เจสัมผัสได้อ่ะคือมัน
ครับ ครับผม
feel แฟนๆที่มาดูเขาเป็นยังไงบ้าง
เขาดีมากเลยไม่ว่าจะเป็นใครคือเขาไม่ได้แบ่งว่าแบบเอ้ยเรามาดูคนนี้นะเรามาดูคนนี้คือแฟนคลับผมแฟนคลับ
อ่าอ่าอ่า
อีกเจ็ดคนหรือว่าแบมแบมแฟนคลับแบมแบมก็น่ารักมากที่แบบเขาก็ส่งเสียงกรี๊ดให้กับทุกคนเท่าๆกันอะไรเงี้ยครับเราก็รู้สึกว่าเออชื่นใจที่แบบเขาก็เชียร์เราทุกคนใช่
feedback หลังจากที่โชว์แล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็
แฟนๆว่ายังไงบ้างได้เข้าไปเช็คไหมคะ
ไม่ใช่ครับเขาก็บอกว่าแบบเออภูมิใจแทนเราอะไรเงี้ยเราก็ดีใจที่แบบเขาภูมิใจที่
อืม
ที่ที่เราได้เป็น Friend of Seagame
อืม
ที่บ้านก็เห็นเพราะว่าอ่ะอย่างซีเกมคือผู้ใหญ่ที่บ้านก็จะดูอะไรเงี้ยครับเราก็เราก็ภูมิใจนั่นแหละที่ที่หลายๆคน ดูกันแล้วก็แบบภูมิใจไปกับเรา
อืมซึ่งมันก็มีแบบ feedback ในทางอื่นมาด้วยอะไรเงี้ยได้เช็คไหมพี่เจ
ครับ ก็เห็นอยู่ครับเห็นอยู่ครับ
อืม
ใช่
เรารู้สึกแบบนั้นไหมเพราะเราเราคือคนที่อยู่ในร่วมโชว์ในวันนั้นด้วย
ซึ่งในส่วนของของเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอ่อ มุมมองของคุณภาพโชว์ใช่ไหมครับ
อืม
ผมว่ามันแล้วแต่มุมมองแหละแต่ผมก็จะไม่ได้บอกว่ามันดีหรือมันไม่ดีในสายตาผมนะผมแค่ทำหน้าที่ของผมให้เต็มที่ในในการที่เขาบอกมาแล้วให้เราทำสิ่งนั้นแต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ เอ่อผมไม่ได้มีส่วนในการคิดโชว์หรืออะไรเราก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไปมองว่าแบบ มันมันต้องมากกว่านี้หรือมันต้องน้อยกว่านี้อะไรเงี้ยครับเราก็แค่ทำในสิ่งที่เขามอบหมายมาเฉย
ตอนโชว์เราได้ประสบปัญหาอะไรไหมเพราะว่า
เรื่องเทคนิคในตอนเอออะไรอย่างเงี้ยที่แบบเขาบอกว่าเออมันมีปัญหาตอนโชว์
อย่างศิลเออเทคนิค อย่างคนก่อนหน้าเขาก็โดน
ๆอ๋ออย่างอ๋อใช่ใช่อย่างอย่างผมอะชัดเจนอยู่แล้วว่าแบบโอเคเราเราก็ยอมรับว่าเราเรา
มีเทคนิคอะไรอย่างเงี้ยเออ อืม
sync ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า
อืม
เหมือนที่ทุกคนนั่นแหละ
อืมอืมเข้าใจ
แต่ว่าเราไม่ได้เปิดไมค์ออกมาอะไรเงี้ยครับผมว่าทางทางของวีอ่ะน่าจะผิดพลาดนั่นแหละทางการสื่อสารเฉยๆแล้วก็
อืม อืม
เอ่อน่าจะเป็นเรื่องของการ เพราะว่าวีเป็นนักร้องไง คนก็อาจจะคิดว่าเปิดไมค์อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ผมว่าอาจจะเป็นอย่างนั้นซึ่งซึ่งก็ก็เป็นความผิดพลาดที่ที่เราเราก็รู้สึกว่ามันไม่น่าจะเกิดขึ้นไม่ควรจะเกิดขึ้นนั่นแหละแต่ว่าเอ่อก็ทุกคนผมว่าทุกคนเข้าใจและเห็นใจวีและทุกคนก็ ผมก็รู้จักวีผมก็รู้ว่าวีเป็นคนร้องเพลงเพราะแค่ไหน
อ่า
ใช่ครับก็ไม่มีอะไรกังขาว่าแบบเขาร้องไม่ดีหรืออะไรมันสิ่งนั้นไม่มีทางเกิดขึ้นอยู่
หลัง
ไม่
แล้ว
หลังหลัง stage เราได้เจอกับตัวพี่วีไหม
แต่คือ
ไม่ได้เจอผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าวีมาโชว์
เออ
จริง
เพราะเขาอยู่คนละพา
<laughs> มันแยกกันอยู่ใช่ไหม
ๆเขาแยกคนละ part แล้วเขา
อยู่คนละพา
เออ
ก็แยกห้องกันหมดใช่ครับ
อืม
แต่ก่อน
แล้วตอนที่
แต่
ขึ้นโชว์เขาก็เขาก็บีบไหมก่อนบีบก่อนไหมคะมีการพูดคุยก่อนไหมคะว่าจะต้อง
ดูโชว์มีเรา
lip sync จะต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
มีอยู่แล้วครับแล้วคือเราไปอัดเพลงอยู่แล้วอย่างเช่นวีก็ไปอัดเพลงแล้วเขาก็จะบอกว่าผมก็จะถามว่าเปิดไมค์ไหมซึ่งเขาก็
อ่า
อืม
บอกว่าเราไม่เปิดใช่เราก็โอเคคือเวลาคน sync อะครับเราจะร้องเสียงออกมาแบบไม่ได้ร้องจริงๆ
อืมอืมเข้าใจ
คือเราก็รู้สึกว่าก็ร้องจริงนั่นแหละแต่ว่าก็ไม่ได้ไม่ได้จริงขนาดแบบต้องไปใส่แบบ
ลองจริงแต่พอมันไม่ได้อยู่เออ
ถูกคีย์ทุกทุกคำขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับเพื่อเพื่อให้มันสมจริงที่สุด
อ่า แปลว่าเป็นข้อตกลงตั้งแต่แรกแล้วที่ที่เหมือนพอเขาบอกเลยว่าโชว์ของเราจะเป็นแบบนี้นะเป็นแบบ
ครับ ถูกต้องครับใช่
พี่เจคะทีนี้พอไลฟ์มันออกไปพี่เจได้ไปเช็คของตัวเองไหมว่ามันเป็นยังไงบ้าง
อืม
ใช่ครับใช่ครับก็ดีดีก็คือของผมอะในสนามกับในทีวีอะมันเหมือนกัน
อืม
อืม
แต่ว่าอย่างของที่ของของวีหรือของใครที่ออกมาในสนามกับในทีวีมันไม่เหมือนกัน ใช่อันนั้นคือปัญหา
อย่าง อย่างหน้างานเราก็ได้ยินเสียงพี่วี
ผมไม่ไม่ได้ยินเลยเลยครับผมอยู่ในห้องซึ่งแบบห้องข้างล่างสนามอะมันไม่รู้เลยว่าใครโชว์อะไร
ด้วยไหมเออ อ่า ไม่ได้มีมอนิเตอร์แบบเช็ค
ไม่มีครับไม่มีครับ
คือแปลว่าใน part ของของของเจเจรู้สึกว่าในโชว์ของเราคือทุกอย่างแบบเออ
ของเรา flow ของเราปกติครับใช่ครับ
อืมได้มีการคุยกันไหมเจ
เจ็ดคน
อืม
หมายถึงว่าคุยกันเรื่อง
คุยกันแบบพอหลังจากโชว์เสร็จว่าเอ้ยมันเป็นยังไงอะไรยังไงอ่ะ
อ๋อทุกคนก็โอเคภูมิใจกับโชว์ที่มันเกิดขึ้นครับแค่แบบไม่มีใครร้องผิดท่อน <laughs> เพราะว่าเพราะว่าเราโอเคแล้วใช่แล้วก็
เพราะว่าสายตาเป็นหมื่นเลยนะ
ใช่แล้วเราก็มี blocking ต่างๆที่แบบโอเคก็ทุกอย่างก็
ต่างคนต่างจำของตัวเอง
ใช่ครับมันก็เป็นแต่ว่าจริงๆมันก็เป็นทีมแหละเพราะว่าโอเคอย่างมันจะมีบางส่วนที่แบบเราเดินหรือว่าใครเดินมันก็ต้องเรียงเรียงกันมาอะไรเงี้ยครับอืม
อืม ก็คือแบบสำหรับเราโอเค
แต่ แต่เขาอ่าแต่เขาก็ออกมาอ่าพี่ไอผู้จัดเขาก็ออกมาพูดแล้วแบบเออขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี้ยเราได้เราได้อ่านหรือยังคะอะไรเงี้ย
ครับ อันนั้นยังยังยังไม่ได้เห็นครับใช่เพราะว่าเราก็ไม่ไม่รู้เหมือนกันว่า เพราะว่าในส่วนของโชว์ผมอ่ะมันไม่ได้มีอะไรผิดพลาดไงเราก็รู้สึกว่าโอเคเราเรา
อืม
flow ไปแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้น เออมันก็เป็นความผิดพลาดจริงๆที่ไม่ได้มีใครจะตั้งใจอะไรเงี้ยครับซึ่งแบบโอเคถ้ามีการขอโทษก็ผมว่าทุกอย่างก็น่าจะจบ
อ่ะ
อ่ะสุดท้ายในฐานะเป็น Friend of Seagame ให้
ครับ
อ่ะตอนนี้ให้กำลังใจหน่อยเพราะว่าเขากำลังแข่ง
กำลังใจ
นักกีฬาแข่งกีฬากัน
กันอยู่
นักกีฬาชาว
อยู่
เออ
ไทย
จริงเมื่อเช้านี้ถ้าไม่ได้มาจะไปดูเทนนิส
เออ
เออ
ใช่
กลับไปดูได้กลับไปดูได้
พูดจริง
เออ
ก็เป็นกำลังใจให้นักกีฬาทุกคนครับก็รู้ว่าทุกคนน่าจะทุ่มเทกันมาอย่างหนักมากๆเพื่อจะได้เป็นตัวแทนของประเทศไทยแล้วก็เอ่อตัวแทนของประเทศอื่นๆด้วยก็อยากให้ทุกคนเต็มที่นะครับผมแพ้ชนะไม่สำคัญชนะก็ดีครับถ้าเป็นประเทศไทยครับ
อืม เอา
เอาสำคัญนิดนึงสำคัญนิดนึงเอาสำคัญนิด
ชนะหน่อย
สำคัญนิดนึงใช่ครับแต่
นึง เออ
เออ
ว่าก็อยากให้โฟกัสกับการแบบเอ่อสนุกกับการเล่นแล้วก็เอ่อเต็มที่กับมันแค่นั้นพอครับผมผล
เออ
เออ
เป็นไงช่างมัน
เออ เออจะได้เห็น Friend of
ใช่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวพวกผมสนใจเองผลอะ
จะได้เห็น Friend of เชียร์กีไปเกียร์กีฬาประเภทไหนไหมคะ
คิดว่าถ้าว่างอยากจะไปเชียร์ฟุตบอลอยู่ครับ
เออ
ใช่เพราะเราก็สายฟุตบอลอยู่แล้ว
เออ
ใช่เสียดายเขาไม่มีกอล์ฟเฉย
อ่ะเดี๋ยวรอดู
โอเค
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ๆขอบคุณคร
ครับ
พี่เจขอับคุณ
บ
อินเสิร์ตกันนะพี่เจษ
ค่ะ insert นะคะพี่เจ
ตอนนี้นะโอเค
โอเคค่ะหนึ่ง